สวัสดีครับ คนดูทุกคน วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนคีย์บอร์ดนะครับ เป็นคีย์บอร์ด Mechanical Red Switch ไม่ใช่ <laughs> เป็นคีย์บอร์ด Mechanical Blue Switch นะครับ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น Red Switch นะครับ อืม เนี่ย อันเนี้ย แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเปลี่ยนนะครับ ซึ่งผมก็ได้ซื้อคีย์บอร์ดสำรองไว้แล้ว เผื่อว่าเปลี่ยนแล้วมันพังนะครับ ก็ ขั้นแรกในการเปลี่ยนสวิตช์นะครับ ก็ต้องถอดสวิตช์ก่อนนะครับ ใครที่คิดจะเปลี่ยนคีย์บอร์ดก็ต้องถ่ายรูปไปด้วยนะครับ ไม่งั้นจะจำปุ่มไม่ได้เด้อ <laughs> ถอดแบบนี้สักพักปุ่มคีย์บอร์ดหายทำไงวะเนี่ย <laughs> อยู่แถวนี้ไว้นะลูก ลูกพ่อ เดี๋ยวเล่น Free Fire แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมก็ถอดสวิตช์หมดแล้วนะ อ่า นี่ก็คือ blue switch นะครับ ก็เป็นสีน้ำเงิน สีฟ้าปกตินะครับ ก็ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็น red switch ก็อย่างที่บอกนะครับ อันนี้เป็น red switch ก็เป็นสีแดงนะครับ ที่ผมเปลี่ยนนี่ก็เพราะว่าเวลาอัดคลิปแล้วกดคีย์บอร์ดเสียงมันเข้านะครับ แค่นั้นแหละ เฮ้ย ทำไมไม่ซื้อ red switch ตั้งแต่แรกวะ อ๋อ มันไม่มีขายนะครับ พอดีผมซื้อมาจาก Lazada ทำลดราคา มันมีแต่ blue switch นะ ขั้นต่อไปนะครับ ให้เราถอดน็อตออกนะครับ ต้องเก็บน็อตไว้ดีๆนะครับ เดี๋ยวหาย มันจะมีอ่า mechanical บางรุ่นนะครับ ที่สามารถดึงออกได้นะครับ เป็นแบบถอดเสียบได้เลยนะ แต่ว่ารุ่นนี้มันมันต้องบักคีย์อ่ะ <laughs> เพราะงั้นมันก็เลยจะลำบากหน่อยนะครับ ถ้าใครจะคิดจะซื้อ mechanical ก็แนะนำให้หารุ่นที่มันสามารถดึงออกได้นะ เนี่ย อันนี้ผมบอกเลยว่าผมเคยพยายามดึงออกสวิตช์หนึ่งนะครับ นี่สวิตช์ตรงนี้ ผมดึงออกปึ๊บ ดึงออกได้ แต่เหล็กไปแล้ว <laughs> เหล็กมันขาดนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยแบบรู้ตรัสรู้ได้เลยว่า อ๋อ รุ่นนี้ต้องบักคี ผมก็เลยใช้สวิตช์นี้ไม่ได้แล้ว สวิตช์นี้ก็ เอ่อ ได้สูญสลายหายไปจากโลกนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็ถึงคราวเปิดแล้วนะครับ ตรวจดูน็อตให้ดีๆนะครับ ว่าถอดออกหมดหรือยัง เพราะว่าถ้ามันถอดออกไม่หมดมันก็ดึงไม่ขึ้นหรอก จึ๊บ นี่นะครับ เราต้องถอดสายตรงนี้ออกด้วยนะครับ เพื่อให้ง่ายทำไมโอ้โห มันเล็กเหลือเกิน นี่ใช้อันนี้เลยแล้วกัน อุปกรณ์อำนวยความสะดวก นี่มันพังตั้งแต่ขั้นตอนถอดที่ผมแบบน้ำตาไหลเลยนะ เฮ้ย ยังไม่ทันจะได้บักกีเลย พังซะแล้วเหรอ สอดเข้าไปแบบนี้ บีบแน่นๆ แล้วก็ดึงออกมา โอ้โอ้โอ้ <laughs> ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย ผมว่าผมเปลี่ยนทั้งที่มันติดอยู่เนี่ยแหละ ไป ช่างมาแล้ว ชีวิตคนเราอ่ะ บางครั้งก็ไม่สามารถผ่านกฎเกณฑ์ไปได้นะครับ เราก็ต้องทำตามมันนะครับ โอเคนะครับ ปุ่มที่ผมจะเปลี่ยนหลักๆ ก็จะมีพวกปุ่มกดบ่อยๆ ของการเล่นเกมนะครับ W A S D เอ่อ Q W E แล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเปลี่ยนนะครับ ต้องใช้หัวแรงนะครับ แล้วก็ที่ดูดตะกั่วนะครับ จากนั้นก็เป็นตะกั่วสำหรับบักกี อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาเลยนะครับ เพิ่งแกะห่อเลย เรียกได้ว่ามือใหม่สุดๆ ใหม่กระทั่งของ ยกเว้นหน้าหน้าเก่าแล้วไอ้ หัวแรงร้อนมากนะไอ้ตรงปลายๆอ่ะตอนเสียบปลั๊กอ่ะเพราะงั้นก็ระวังตัวกันด้วยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการบักกีแล้วนะครับซึ่งอันตรายมากนะครับ ถ้ายังเด็กอยู่ไม่ควรทำนะครับเพราะว่ามันร้อน <laughs> ทำไมทำไมต้องซูมกล้องแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยผมเริ่มได้กลิ่นไหม้แล้วตอนนี้ทุกคนบางทีหัวแรงอาจจะเริ่มร้อนแรงดุดแดดเดาแดดเผา เฮ้ยดูดิควันออกควันออกเห็นปะเฮ้ยระเบิดปะเนี่ยระเบิดปะเนี่ย โอเคโอเคต่อไปนี่คือที่ดูดตะกั่วนะครับเราจะใช้เพื่อมาดูดเศษตะกั่วตรงนี้นะครับหลังจากที่เราเคลือบตะกั่วของโรงงานด้วยตะกั่วใหม่ที่เราซื้อมาแล้วนะครับมันก็จะทำให้ตะกั่วละลายได้ง่ายขึ้นนะ ต่อไปแล้วก็ดูดให้มันครบทั้งสองจุดนะครับ โอเคถอดได้แล้ว นี่นะครับเห็นไหมถอดได้แล้ว นี่คือหัวนะครับสามารถเอากลับไปใช้ใหม่ได้นะแบบว่าเบื่อแล้ว red switch อยากใช้ blue เหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ยเอาเลย เอาเลย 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 นี่เรียกผมว่านักบลักกี อ่าผมรู้สึกสงสัยอย่างหนึ่งนะปุ่ม control อ่ะเขามีการงอนี่ไว้เว้ยเออผมไม่แน่ใจว่าเขางอเพื่อไม่ให้มันหลุดหรือเปล่านะเพราะงั้นผมจะมางอมันคืนนะครับ นี่กลับมาตรงแนวเหมือนเดิมหลังจากที่เราถอดปุ่มเสร็จนะครับก็ถึงคราวมาเปลี่ยนเป็น red switch แล้วนะครับ วิธีเปลี่ยนเป็น red switch นะครับง่ายๆก็แค่เอาสวิตช์ตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับจากนั้นก็ไปบักกีข้างหลังอีกทีหนึ่งให้มันล็อกติดแน่นหนึบทนนานนะครับ นี่โอเคนี่ไงเข้ามาแล้วเห็นไหม เนี่ยผมจะใส่ให้มันครบทุกปุ่มก่อนเลยนะครับจากนั้นก็ค่อยบักกีพร้อมกันนะรู้สึกแบบว่าเป็นช่างมือใหญ่เลยเนี่ยโอเคครับตอนนี้เราก็ใส่สวิตช์เป็นสีแดงแล้วนะครับก็เหลือแค่บักกีติดแล้วนะเดี๋ยวเราจะมากดโชว์ให้ดูก่อนแล้วกัน นี่นะครับเนี่ยดูนะถ้าเทียบกับสีน้ำเงินนะครับ ถือว่าเงียบกว่าเยอะมากเลยนะ นี่ติดแล้วนึงติดแล้วนึง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับจริงๆแล้วนะครับเราควรล้างบอร์ดหลังจากการบักกีด้วยสเปรย์ล้างบอร์ดอะไรทุกอย่างก็ไม่รู้อะสเปรย์ที่มันไม่ใช่นำไฟฟ้าเออแต่ผมไม่มีนะครับผมก็เลยล้างด้วยน้ำลาย <laughs> ครับต่อไปก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับต่อปุ่ม
One hour later.
ขั้นสุดท้ายแล้วขั้นสุดท้ายของจริงแล้วนะครับมา test กันเลยดีกว่าไปเราจะมาเริ่มต้นด้วยการเสียบปลั๊กเลยนะครับว่าไฟมันจะติดหรือเปล่า โอเคมาห้า สี่สามสองหนึ่ง โอ้ ขั้นแรกเริ่มต้นได้ดีนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ อี เอส ซี เลยนะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกนี้กดได้ว่ะ โอ้ใช้ได้ทุกปุ่มครับ โอเคนะครับ สรุปการบัดกรีครั้งนี้ครั้งแรกเลยนะครับ ก็กดได้ทุกปุ่มนะครับ คีย์บอร์ดไม่ได้พังนะแหมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นใจด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากบัดกรีก็ถ้ายังอายุไม่เยอะหรือว่ายังไม่ค่อยมีความชำนาญด้านนี้ก็ให้พ่อแม่ทำดีกว่านะครับ มันอันตรายแล้วก็ร้อนมากเลย โอเค ไปแล้วครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย